สำบายดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับพ้อกับบ่าวภาสพาเลาะคือเก่าครับ ภารกิจ จังหวัดกำแพงเพชรจังหวัดตากครับสำเร็จครับไปแม่ระมาด กำลังกลับครับขากลับแล้วครับมาจากแม่ระมาดครับลงเสร็จแล้วครับ ชมวิวด้วยกันเด้อครับเด้อขากลับครับเบิ่งวิวทิวเขาครับผมอาจจะได้ถ่ายคลิปครับหมู่เปลี่ยนครับเปลี่ยนครับครับ ขามาบ่ได้ถ่ายครับเพราะว่าขับมา ครับฝากกดไลค์กดแชร์บ่าวภาสด้วยครับเด้อ ออกจากอำเภอแม่สอดแล้วครับกำลังสิลงไปจังหวัดตากทั้งลุ่มหมดแล้วครับ จากแม่สอดจังหวัดตาก80กว่ากิโลครับ สุโขทัย ร้อยประมาณเกือบ200 180กว่าครับจากแม่สอดไปครับ ครับชมบรรยากาศด้วยกันนะครับเด้อ อยู่สองข้างทางด้วยกันครับ ขากลับแล้วครับขาลง กำลังลงเขาครับ ระยะทางกับ80กว่ากิโลครับลง ทางลาบครับ ทีมงานเก่าครับ ทีมงานต่อกันยางคือเก่าครับ ภารกิจเที่ยวนี้ 1,400 กิโลครับ2จังหวัดครับ จังหวัดกำแพงเพชร อำเภอทรายทองวัฒนาครับลานแรกแล้วก็มาจังหวัดตาก อำเภอวังเจ้าครับแล้วก็มา อำเภอแม่ระมาดอำเภอแม่สอดครับ ชมทิวเขาด้วยกันนะครับ แดดลมลมตกเลยครับขากลับครับ ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวภาสพาเลาะได้เด้อครับเด้อ สองข้างทางนี่ก็ พวก คนหมู่บ้านพวก คนดอยเพิ่นก็ขาย ของฝากได้ครับ พวกไข่มดแดงครับ ไข่มดแดงผักหวานครับหน่อไม้ครับข้างทางนี่ครับ ราคาบนจักครับแล้วก็มีตลาด ริมเมยครับ ตลาด มูเซอร์ครับสองข้างทางนี่ครับขายของผลไม้ครับเทียบ ตลาดมูเซอร์ครับ พวกหมูปลาพวกหยังครับ บรรยากาศด้วยกันครับ สองข้างทางครับ ศาลเจ้าพ่อพะวอครับจังหวัดตากครับตัวนี้ครับ ศาลขอพรในเพิ่นครับ เดินทางปลอดภัยเด้อครับเด้อศาลเจ้าพ่อพะวอครับ มาทุกครั้งต้องบีบแตรขอทางครับ เดินทางปลอดภัยครับไปทั้งกลับครับ ศาลพะวอครับศาลเจ้าพ่อพะวอครับ คนกราบไหว้หลายครับเต็มอยู่ในครับ ลงเขาแหละครับ เดี๋ยวก็ลงเดี๋ยวก็ขึ้นครับ ก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงครับ ทางคดเคี้ยวครับโค้งไปโค้งมาครับ ชมบรรยากาศสองข้างทางนะครับ ข้าวก็จะเต้นแนวนะครับ จับเอาครับ ผมมีขากล้องครับ สองข้างทางนี่เป็นเขาเป็นเหวด้วยครับ สองข้างทางนะครับ ทิวเขาเป็นเหวแหละครับเป็นเขาเป็นเหวเลยนะครับสูงสุดเลยนะครับ เขาจังหวัด ตากอำเภอแม่สอดเด็กก็ว่าสูงอันดับหนึ่งอันดับสองไปเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์บ่าวภาสพาเลาะได้ด้วยครับฝากกด กระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมด้วยครับ ถึงโรงงานก็ประมาณ8 โมงหมดแล้วครับ7-8 โมงหมดแล้วครับหมดโรงงานครับ เว้นก็เริ่มจะตกดินแล้วครับ ชมบรรยากาศสองทางครับบ่าวภาสพาเลาะได้ครับเรื่องวิวสวยๆครับวิวทิวเขาครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามไปด้วยครับ เริ่มเปิดไฟแล้วครับ6 โมงแล้วครับ เริ่มเปิดแล้วครับ ครับผมคลิป นี่ก็ ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าพ้อกับบ่าวภาสพาเลาะใหม่นะครับ หมานๆครับ เดินทางปลอดภัยครับ สวัสดีครับ